น่าเสียดาย ซนเยจิน ปฏิเสธรับซีรีส์เรื่องใหม่ แฟนๆคาดเธอโฟกัสเรื่องนี้ อยู่ในช่วงฮันนีมูนหวานสำหรับเจ้าสาวป้ายแดงคนสวยซนเยจิน หลังจากที่เธอเข้าพิธีแต่งงานกับสามีสุดที่รักฮยอนบิน ทั้งคู่เกี่ยวแขนบินลั่นฟ้าไปพักผ่อนไกลถึงต่างแดนแบบส่วนตัว ล่าสุดมีรายงานว่าซนเยจินตัดสินใจไม่รับบทนำในซีรีส์เรื่อง Three Die on the Free ทำให้ตอนนี้บทดังกล่าวได้นางเอกดังฮาจีวอนมาแสดงในบทนี้แทนอย่างเป็นทางการ และได้พระเอกคังฮานึลรับบทนำของเรื่องนี้เช่นกัน ซึ่งเป็นที่น่าเสียดายของแฟนๆไม่น้อยที่ช่วงนี้จะไม่ได้เห็นผลงานการแสดงของซนเยจิน แต่หลายคนก็เข้าใจเธอที่อาจจะโฟกัสที่ตัวเองชีวิตคู่และครอบครัวเป็นหลักในตอนนี้